มาทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้เมนูไก่ผัดสับปะรด วัตถุดิบก็มีสับปะรด ถั่วฝักยาว กระเทียม ไก่ เกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซอสแม็กกี้ และน้ำปลา เตรียมเสร็จแล้วเราไปทำกันเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายไหมคะเมนูนี้ ปรุงรสตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ หวานเค็ม เอาที่ถูกปากเรา กับข้าวเสร็จแล้วมากินข้าวกันค่ะ บ๊ายบาย